เอาถ้าทายสบายดีสินงเก้าสินงเคยพบกับสองเอดบ่าวพุทธายีคือเก้าเมื่อนี้มาเป็นบรรยากาศนะทุกคนมาเซ่จำโซยนะทุกคนนี่เา่าจิบ้าครอบคัวมากกินข้าวยูซ่น,นะทุกคนทีมบอลที่เฮาจะมากินข้าวในเมื่อนี้นะหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วกลับมือแล้วจะจะได้เข้าป่าอีกคือเก้านะคนะวาทีมงานเฮาไปลอดท่าอยู่ป่าเลย ไปกอนแล้วนะทุกคนก็เลยอายคนชซนมากินข้าวอยู่ซ่ก็เลยมานะมาพาครอบครัวมาดินมาเที่ยวมาเบิงบรรยากาศย่มแรงๆได้ทุกคนด้วยทีมงานของเรากะมาชงครอบครัวนะครอบครัวของคณะเองและกาครอบครัวของไอยนะคืออบบ้านเท่านั่นแหละมาทำกันชงครอบครัวมานี่เอาสิมาเอาเห็ืมตึกป่าได้นะได้ไปได้ยังไปจัก อ่นนี่คือบรรยากาศยิ้ซี่นะเสียงน้ำตกบุนๆนะทุกคนนะงามหลทุกคนฟังเสียงน้ำเลยทุกคนบ่อนน,น,นนี้เป็นบ่อนป่าขึ้นมาอยู่นะทุกคนมันมันจะอยู่เป็นน้ำมงน้ำวุนๆนะทุกคนนะป่ามันจะยู่แถวนี้นะ แล้เวเาจะเอาเห่ลงไปตึกลองเบิ้งนะทุกคนะมันจะได้ด้วยนะนะทุกคนนะเอาสิล่องไปตึกปลาเบื้องนะ้ำทุกคนจะได้หรือบ่ได้นะแต่ว่าของกินเท่า,นนเากัชุดนึงเท่ากับเตรียมมาตเตินเลยแหละกันไม่ได้ค่ะบ่เป็นนยังนะเท่าเตรียมมาพร้อมและคงกินเนทะ่าแต่ว่าสิล่องตึกเบื้องนะ้ำมันสิได้หรือบ่ได้นะบัตรลุ้นนำกันทุกคนเลย ไปแล้วป่าปโอ้ไเนอเ้ยน้ำแห้งเว้ยน้ำไหลแห้งเว้ยหนอนนีบ่ตึงมุมไหมนะ ไปทุกคนเลยน,น้ำไหลแห้งขนาดไปตะกอนหินนะ<อ>เดี๋ยวเข้าชิพภาไปเบิ้งบรรยากาศร,รบอบรอบนะทุกคนนะมันสีสวยงามสำเลทธนะ<อ>เดี๋ยวชิพภาเลาะเบิง้งนี่คือลานน้อยมาลินนะระวังตกได้ละ่าชิพภาเบิง้งความงามะนะทุกคนบ่อนพระเจ้า ดินสงการก็จะมาดินอยู่ด้อนนี้แหละทุกคนเนาแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงสัปปีนี้พระเจ้าไม่ได้จัดนะเพราะว่ามันมีโควิดแล้วก็เลยไม่ได้จัดพระเจ้าดินสงก,การมีแต่มาลินอยู่นี่แหละทุกคนนี่มันเป็นสถานที่ที่ว่าจัดเตรียมไว้สําหรับผู้มาลินมาเที่ยวมาถ่ายรูปนะทุกคนนี่งามนะทุกคน ม้นมหมดซะม้นบ่คักบตเะอรีร่นะ <c oughs> อันนี้คือลูกลานนะอันนี้คือรคบครัวกำลังจังมาหุ่งนะทุกคนอ่ามากินข้าวแลงยาวีได้ทุกคนในมื้อนี้นะยอ้าวสีสิผ้าทุกคนขึ้นไปเลาะเบิง้งคุณละบอดน้ำโต๊ะคุณบุ่นหมดแล้พึ่นก็พึ้นยางอยู่เทิงกันทุกคนมาเลาะเลย แต่สห้ามาถามทางไอ้เพิ่นล้เพิ่นได้ป่านะมานยูนเนาะในเพิ่งป่าเพิ่อนกอนเลยได้มานยู่เฮะั่อกนี่เออโอ้ได้ตัวกงใหญ่ยังะแนละคนนี้ป่า่นไดวอ้ตัวกงใหญ่คนเี้พ่อแะไรนี่นะ ขึ้นเลยอโ,โอ้อ,อ่าอันนี้คือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะเพราะว่ามันอยู่ไกลเซีเลยเป็นมาหากินคู่มือนะทุกคนเลยโอ้บญญาารรยากาศง่ามหล,ลทุกคนนะแล้วเขาจะพาทุกคนใปเบิงเ้งมือหลาเดยคนย่างไห้ไปได้นะโอ้วิวง่ามมาทุกคนนะ มาะกับการมาเที่ยวนะโอ้แรงเพิ่งไปได้ทุกคนนะ้ำเป๊ปะนะ่อยไปละไม่ว่ทุกคนเราจะพาทุกคนไปเรื่องฟังนะั้นแต่ว่าไปไปยะทุกคนนะ้ำแห้งไรไปได้นะ เอาเห่ไปลอกตึกเบื้องนี้นะทุกคนนะมันถือมันได้นะทุกคนนะไปบยางไหวมันได้ทุกคนเลหมือนนนี่ะทุกคนนี่นีดีบนดีเท่ามากงามนะทุกคนงามลายนะทุกคนแต่เอาต้องข่อยางนะควาสามารถที่จะยางไหวได้นะก็เหมือนดินมันหมือนนะ ล้มเลยทุกคนเลยมาดนทางไมโคโรเพิ่นกะเขียมอาหารนี่ปลาห้องลาซื้อมาล้่ก็มีต่ำมาหุ้งน้ำคนออันี้ก็หลานน้อยกรลังดิ้งน้ำม้วนไหลนนไปตึกป,ปลาเบิงนี้ชักบาทสองบาท 几大音是几大音呢？ ในต้นหิน ราพอทุกคนนะโบมันบบมันไปชับอันนี้คือทางเลก่าเด้อทุกคนนี่คือโขหามสี่ลอยมาด้วยฮมหามได้ปะอ้โอ้ไหลเลไหลไปเลยทุกคนเลยตกเ้อทุกทุกคนเลยเออ น้ำแห้งลายนะทุกคนน้ำซัดแห้งกันเลยได้ดินน้ำผู้สาวกมาห้ามนีู่้สาวมาดินน้ำเลยบย่ไ<อ>ด้ทุกคนเดิบ่ได้บ่ได้ดึกปากบ่ได้ทุกคนเลยสมาอัม,มอน้ำซี่นะทุกคนนะแต่ก็ดีนะที่เราได้ปีนบรรยากาศนะ เอาเฮาปลาเอาดงตลอดเลยกก็เลยมาเป็นบรรยากาศอาำน้ำซี่นะแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มมากเลวทุกคนเลยนะฝนเริม่มมากเลยทุกคนเลยเอาไปเบิ้งเมโคเฮ้วาเตรียมอาหารหอดซัมเลอรเลยเมโคเฮากำลังตำมะฮุ่งนะอีเลี้ยวแล้วเดี๋ยวทาปิ้งปลาชั่งน้อยกัน กิดเข้าแล้วเพราะว่าเฮาจะพากินได้สักหน้อยเพราะว่าคนเริ่มจะตกแล้วทุกคนนะทุกคนกเจาเอารถล,ลงมาล้างอยู่ซี่เลยนะเพราะว่ามันเอาสามารถเอารถล,ลงมาได้เลยทุกคนเลย เอาเข้มเน้อยแซ่มนะคนโอ้ยใจเย็นครับเขาได้กลิ่นเข้าแล้วมันจับมาวันนี้เราไปทีผ้าจับกับไี่ใช้เวลาประมาณสี่นาวโมงแต่วันนี้นะมาใช้เวลาแค่พอขอชิลล็ลกหน้ามันดิบมึงมีลมทุกคนก็สามารถมาได้นลยชิลลองเอาปลาหมึกกินกับตับหุ้มลองเบิ้งนะมันมันชิ้แจงหมดนะ ดำหุ้งจะดำแล้วแล้วคนตาท็อปิ้งป่านแก่เมื่อาเร่ าเากคืสิพร้อมแล้วทุกคนเลยมีช่มนี้ละอาหารกินเท่ามื่อกี้ได้ไปลงลายอ้ามามากินข้าวนำกันมาเนี่มาเด้นมาเด้นทุกคนมากินข้าวนำกันมาเนี้มามากินข้าวพร้อมป๊อปปคนเมื่อกี้นะเอามาไหชุดเขียวตุ้งไปใช้อะไรที่นั่บอก

แสบปะแสบปะแสบมากนริงๆ <c ười> แสบหลาย,แบบายเออจะด้วยข่าวด้วยทำอเไรตรงนี้น <c ười> แสบจริ้องะผ้ามันกินดูดแล้วบริสุทธิ์โอ้ยไม่เบาไม่แ

อากสิปายนาที่านไปนะเ,านเขาก็กินข้าวกับอิ่มแล้วล่ะทุกคนเลยคือว่ากินข้าวมื้อนี้กับแซ่บหลายนะเพราะว่ามันป็้นพอดกินนะ <S 1> <S 1> เอามากินแก้มน้ำตกมาฟังเสียงน้ำตกไปนํานะทุกคนนะ <S <S เอาความมุ่งมัใจที่ติดตามครับชมคลิปนี้นะทุกคนเลยว่าเนื่องจากว่าอตอนนี้ฝนกำลังมานะ <S <S 2> <S 2> เขาก็จิได้เก็บเครื่องเก็บของม,มือแล้วล่ะทุกคนเลยเอาความมุ่งมัใจที่ติดตามครับชมคลิปนี้จนจบนะทุกคน ผููใดเข้ามาไม่อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กันเลยกันนทุกคนเลยเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคนบายบาย